สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับทุกท่านครับวันนี้ผมมารวบรวมประเด็นคำถามนะครับที่สำคัญสำหรับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดที่มีการสอบถามเข้ามามากนะครับประเด็นที่1ครับก็คือในเรื่องของใครที่ยังไม่ได้รับบัตรตั้งแต่การลงทะเบียนในปี 61 จะเห็นว่าภาครัฐได้มีการสต็อกบัตรไว้ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเพื่อรอให้ผู้ที่จะรับบัตรนะครับที่ยังไม่สะดวกที่จะมารับตั้งแต่การแจกของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับใครที่สะดวกก็สามารถเข้ามารับได้นะครับแต่เมื่อ 30 กันยาที่ผ่านมาครับก็มีการปิดการแจกบัตรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มารับก็ถือว่าจะต้องมีการยกเลิกตัดสิทธิ์ไปนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับได้มีการแจกบัตรรุ่นนี้นะครับมาตั้งแต่ปี 61 แล้วฉะนั้นแล้วก็มีระยะเวลาที่เกินกำหนดแล้วนะครับที่จะมีการนำบัตรไปใช้นะครับก็ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าถ้าใครยังไม่ได้รับบัตรก็คงจะต้องมีการรอที่จะลงทะเบียนในรอบต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องต่อมาครับก็คือการรับลงทะเบียนในปี 63 อย่างที่เคยแจ้งไปว่าเดิมจะมีการลงทะเบียนตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่เนื่องจากว่าติดโควิดซะก่อนนะครับจึงมีการเลื่อนออกไปโดยที่ยังไม่มีกำหนดณเวลานี้นะครับก็ยังไม่มีนะครับกำหนดการใดๆฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามีการที่จะเปิดรับลงทะเบียนในรอบใหม่ก็จะมีการแจ้งให้ทราบทางช่องทางของช่อง YouTube นี้เช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องที่ฮือฮาที่สุดนะครับก็คือ ผู้ถือบัตรทุกคนนะครับที่จะได้รับเงินเพิ่ม500 บาท 3 เดือนนะครับ ก็คือจาก300บวก500ก็เป็น800ใครได้200ก็บวกอีก500เป็น700นะครับ เดือนที่มีปัญหามากที่สุดก็คือเดือนตุลาคมเนื่องจากว่ามีการอนุมัติในช่วงปลายเดือนที่แล้วฉะนั้นแล้วในเรื่องของงบประมาณนะครับเพื่อให้ดำเนินการได้ทันนะครับจึงจะต้องมีการกำหนดการจ่ายในส่วนของเงินที่เพิ่มเข้าไป500นี้ ไปที่วันที่15 ตุลาหรืออย่างช้าก็คือ16 ตุลานี้แต่อย่างไรก็ตามครับเดือนพฤศจิกาธันวา2เดือนที่กำลังจะมาถึงก็จะมีการบวกวงเงินนี้เข้าไปตั้งแต่วันที่1เลยนะครับอย่างไรก็ตามวงเงินนี้นะครับก็ยังมีหลายท่านสงสัยว่า เป็นวงเงินประเภทที่กดเป็น e-money ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าไม่ใช่วงเงิน e-money นะครับเป็นวงเงินซื้อสินค้าเช่นเดียวกันกับวงเงินเดิมที่เป็น200และ300 บาทนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมาครับหลายท่าน อยากจะสละสิทธิ์ก็คือตอนนี้นะครับอาจจะมีรายได้แล้วนะครับแล้วมีความประสงค์นะครับที่จะคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ขอแจ้งว่าทุกท่านนะครับที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ววันนี้อยากจะ สละสิทธิ์อยากจะคืนบัตรก็สามารถนำบัตรสวัสดิการนี้นะครับให้เจ้าตัวนะครับมาเขียนแบบฟอร์มการขอคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ส่งบัตรคืนได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศซึ่งที่ตั้งก็จะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามหรือประเด็นใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวงเงินหรือกรณีบัตรหายจะทำอย่างไรนะครับกรณีบัตรหายนะครับเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าให้ไปแจ้งความนะครับแล้วนำใบแจ้งความนี้ไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือถ้าท่านมีข้อสงสัยอื่นๆท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ call center ที่ด้านหลังบัตรนั่นเองนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ต่อให้กับทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube YANAKON Channel ไว้เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ